คาถาแก้วสารพัดนึก ของหลวงพ่อโอภาสี นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุคะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะฐวีคงคา พระภุมมะเทวา ขะมามิหัง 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 อิติสุคะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะฐวีคงคา พระภุมมะเทวา ขะมามิหัง